การบริหารกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกข้อมือทำได้โดยการเหยียดมือไปข้างหน้า คว่ำฝ่ามือลง หักข้อมือลงจนสุด แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยดันนะคะ ทำค้างไว้ประมาณ สิบห้า วินาที โดยทำสลับกันทั้งสองข้างค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อท้องแขนนะคะ ทำได้โดยการเหยียดแขนตรงไปข้างหน้าค่ะ หงายฝ่ามือขึ้น แล้วก็ดัดมือข้อมือนะคะ ลงมาเข้าหาลำตัว ให้จนรู้สึกตึงนะคะ ทำค้างไว้ประมาณ สิบห้า วินาที ควรทำซ้ำทั้งสองข้างค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อแขนนะคะ ทำได้โดยการถือน้ำหนักที่เตรียมไว้ เอาแขนวางที่พนักพิงหรือว่าโต๊ะที่เตรียมไว้ก็ได้นะคะ ให้ข้อมือพ้นออกมาจากขอบ แล้วก็กำน้ำหนักไว้ค่ะ กระดกข้อมือขึ้น ให้ตึงนะคะ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ แล้วค่อยผ่อนลงการบริหารกล้ามเนื้อท้องแขนนะคะ ทำได้โดยการถือน้ำหนักที่เตรียมไว้ค่ะ เอาแขนวางไว้บนโต๊ะนะคะ ให้ข้อมือเกินขอบโต๊ะออกมา กำมือค่ะ แล้วก็ค่อยๆยกน้ำหนักขึ้น กระดกข้อมือเข้าหาตัวนะคะ ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วค่อยๆผ่อนลงค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อแขนด้านข้างนะคะ ทำได้โดยการถือน้ำหนักไว้ในแนวดิ่งนะคะ แล้วก็กระดกข้อมือลง แล้วก็ขึ้นค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อแขนรอบข้อมือนะคะ ทำได้โดยการถือน้ำหนักไว้ค่ะ หมุนเข้าด้านในนะคะ พยายามให้นิ้วหัวแม่มือเข้ามาใกล้ลำตัวมากที่สุดค่ะ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะคะ แล้วหมุนออกค่ะ ให้หัวแม่มือห่างจากตัวค่ะ ค่ะ การบริหารด้วยการนวดนะคะ ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางค่ะ คลึงเบาๆนะคะ บริเวณที่ปวด อาจใช้ยาทาร่วมด้วยก็ได้นะคะ ทำวนไปประมาณ ห้า นาทีค่ะ หากหลังจากการนวดนะคะ มีอาการระบมหรือร้อน สามารถใช้ประคบเย็นได้ค่ะ